สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อผู้นำของไต้หวันได้กล่าวสุนทรพจน์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างการเดินทางเยือนหมู่เกาะจินเหมินเนื่องในวันครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีการประกาศชัยชนะเหนือหมู่เกาะจินเหมินในสงครามสู้รบกับกองทัพจีนว่าไต้หวันจะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วเดียวไม่ว่าจะเป็นดินแดนบนเกาะไต้หวันหมู่เกาะเพิงหูหมู่เกาะจินเหมินหรือว่าเกาะมาจูลั่นจะปกป้องอธิปไตยของตนเองอย่างเหนียวแน่นไล่ชิงเต๋อกล่าวว่าสงครามจินเหมินหรือว่าสงครามกู่หนิงโถช่วยให้คนไต้หวันได้ตระหนักว่าประชาธิปไตยและเสรีภาพใช่ว่าจะเกิดขึ้นมาเองแต่ต้องใช้ความพยายามร่วมกันจากคนหลายรุ่นในการปกป้องพร้อมประกาศว่าจะไม่ยอมให้ศัตรูภายนอกมาเปลี่ยนอนาคตของเกาะไต้หวันและก็บอกด้วยว่าไต้หวันนั้นยังยืนยันในเจตนารมณ์เรื่องของการปกป้องอธิปไตยขณะเดียวกันก็จะใช้ความพยายามในการรักษาสันติภาพและเสถียรภาพในช่องแคบไต้หวันและหวังว่าจีนและไต้หวันจะสามารถพูดคุยเจรจาบนพื้นฐานแห่งความเท่าเทียมและมีศักดิ์ศรีที่เท่ากันสุนทรพจน์ของไล่ชิงเต๋อมีขึ้นท่ามกลางกระแสกดดันอย่างหนักจากจีนทั้งขู่ทั้งเตือนตั้งแต่ปฏิบัติการซ้อมรบครั้งใหญ่ปิดล้อมไต้หวันในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามมาด้วยการซ้อมรบด้วยกระสุนจริงและการส่งเรือรบเหลียวหนิงแล่นผ่านช่องแคบไต้หวันส่วนไต้หวันก็ตอบโต้ด้วยการซ้อมรบด้วยกระสุนจริงบนเกาะเพิงหูเช่นกันหลังจากสหรัฐและแคนาดาสองชาติพันธมิตรส่งเรือรบเล่นผ่านช่องแคบไต้หวันสร้างความไม่พอใจให้กับจีนอย่างมากเนื่องจากจีนมองว่าเป็นการยั่วยุที่ช่องแคบไต้หวันอยู่ในดินแดนของจีนนะครับในขณะที่ความเคลื่อนไหวล่าสุดจากฝั่งของสหรัฐอเมริกาครับคุณผู้ชมครับสำนักงานความร่วมมือด้านความมั่นคงกลาโหมของกระทรวงกลาโหมสหรัฐออกแถลงการระบุนะครับว่าสหรัฐอนุมัติการขายขีปนาวุธและระบบเรดาร์มูลค่า สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับไต้หวันโดยผู้รับเหมาหลักสำหรับระบบขีปนาวุธดังกล่าวก็คือบริษัท อาร์ ที เอ็กซ์ Corporation จำกัดข้อเสนอการขายนี้จะเป็นประโยชน์ต่อชาติเศรษฐกิจและความมั่นคงของสหรัฐด้วยการสนับสนุนความพยายามอย่างต่อเนื่องของไต้หวันในการปรับปรุงกองทัพให้ทันสมัยและรักษาขีดความสามารถในการปกป้องตนเองการขายที่เสนอไปจะช่วยปรับปรุงความปลอดภัยของไต้หวันและช่วยรักษาเสถียรภาพทางการเมืองสมดุลทางทหารและความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจในภูมิภาคการขายระบบขีปนาวุธนั้นประกอบไปด้วยระบบป้องกันภัยทางอากาศพิสัยกลางรุ่นนาแซมจำนวนสามระบบและรวมถึงขีปนาวุธจากพื้นสู่อากาศชั้นสูงรุ่นแอมแรม Extended Range ทั้งนี้ความต้องการระบบป้องกันภัยทางอากาศพิสัยกลางรุ่นนาแซมได้เพิ่มขึ้นนับตั้งแต่การใช้ระบบดังกล่าวในยูเครนกระทรวงกลาโหมของไต้หวันแสดงความยินดีกับประกาศดังกล่าวโดยระบุถึงการใช้นาแซมในยูเครนว่าเป็นการพิสูจน์แล้วจะช่วยเพิ่มศักยภาพในการป้องกันภัยทางอากาศของไต้หวันเมื่อเผชิญกับการเคลื่อนไหวทางทหารบ่อยครั้งของจีนกองทัพไต้หวันกำลังเสริมอาวุธเพื่อให้สามารถรับมือการโจมตีจากจีนได้ดีขึ้นรวมถึงการสร้างเรือดำน้ำของตนเองเพื่อป้องกันเส้นทางการขนส่งทางทะเลที่สำคัญอีกด้วยทั้งนี้สหรัฐมีข้อผูกพันทางกฎหมายที่จะต้องให้อาวุธแก่ไต้หวันแม้จะไม่มีความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการก็ตาม ขณะที่จีนก็ได้เพิ่มแรงกดดันทางทหารต่อไต้หวัน และล่าสุดนั้นการจัดการซ้อมรบรอบเกาะไต้หวันเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งถือเป็นครั้งที่สองของปีนี้ที่จีนดำเนินการดังกล่าวนับตั้งแต่ไล่ชิงเต๋อเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีของไต้หวันเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจีนมองว่าไล่ชิงเต๋อนั้นเป็นพวกแบ่งแยกดินแดน นี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHA Internews เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องTHA Internews ด้วยครับ